พอฮะ cash out 7,000ครับผม สวยครับผม เป็นไงล่ะฮะ
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำสวัสดีครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมกับเซียนแปะนะฮะติดใจเมื่อวานนะฮะเกมเมื่อวาน มานะฮะเกมเมื่อวานนะฮะจุดโทษนะครับผม มาฮะนี่ฮะเกมนี้ครับผมมา อยู่ในสล็อตเกมค่าย ITP นะครับผมมา เรามาเริ่มเกมกัน ฮอกกี้นะครับ มาลุ้นกันฮะวันนี้ กับทุน สโมสรดีกว่าฮะมาเอา 7,000 เหมือนเดิมไหมครับผมวันนี้7ลูกติดฮะ มา7ลูกติดหรือว่า6ลูกฮะ ถ้า500เรามาเอา 2,000 ดีกว่าฮะมาถึงที่ เลข6ดีกว่ามาวันนี้เอาน้อยๆฮะเอาทุนมา 1,500 เองนะครับผม กับ100 บาทนะฮะต่อครั้งนะครับผมถ้าขึ้นไปถึง600แล้วแคทเอานะฮะมาลุ้นลูกแรกครับผมโอ้โหลูกแรกก็ว้าวแล้วนะฮะ เมื่อวานกำไรมาเยอะเหมือนกันนะฮะลูก2ครับผมขวาบนฮะสวยครับผมลูก3ฮะ ซ้ายฮะโอ้โหเข้าแล้วฮะ ขวาล่างฮะสวยครับผม 2,000 ฮะ 2,800 ฮะมาลุ้นที่ 2,800 เล่นไวไปไวฮะเกมแนวนี้ฮะ เล่นไวได้ไวฮะเล่นง่ายครับผมเล่นง่ายได้เงินฮะขวาฮะ โอ้โหไม่ได้นะครับ ก็สงกรานต์แล้วฮะเพื่อนๆไปเที่ยวไหนฮะ ปีนี้ สีลมยังเปิดอยู่ไหมเนาะปีนี้อ้าวเข้าฮะมาฮะ หมดไปแล้วนะฮะ500 บาทนะครับผม โอ้โหไม่ขึ้นนะฮะ ขึ้นไปถึงแค่3นะครับ โอ้โห วันนี้เซฟเก่งจังเลยนะครับผม ไม่ง่ายฮะวันนี้ไม่ง่ายฮะวันนี้โดนอย่างเดียวฮะกับทุน 1,500 หมดแค่นี้พอนะครับผมโอ้โหมันได้ทุกลูกเลยฮะ โอ้ไม่ไหวเลยฮะ มาฮะ มาได้อยู่ครับผมยังได้อยู่ฮะโอ้โห โอ้โหหมดไวจังเฮะ สวยฮะ ซ้ายซ้ายสั่งตายฮะ ซ้ายอย่างเดียวฮะเราเน้นดอกซ้ายอย่างเดียวฮะ6ลูกฮะขอแค่6ลูกฮะ6ลูกปิดฮะ6ลูกปิดฮะ ขอเน้นซ้ายอย่างเดียวฮะ6ลูกปิดฮะ วันนี้ไม่ได้เฮ้ยเมื่อวานแตก 7,000 นะฮะ โอ้โหวันนี้เอาคืนนะครับผมโดนเอาคืนนะฮะไม่ได้ไม่แจกผมก็ไม่เล่นนะฮะไว้มาเล่นวันพรุ่งนี้ต่อดีกว่าครับผม โอ้โหดูท่าทางแล้วจะไม่ไหวนะฮอกกี้ฮะโอ้โหจับทางได้หมดครับผมวันนี้ไม่น่าไหวฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปต่ออย่างอื่นดีกว่าครับผมไม่ไหวฮะเกมนี้วันนี้ หมดไป 1,500 ฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมคนไหนชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับผมเล่นง่ายฮะเกมนี้ Back vs House นะฮะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
And gentlemen, let's join with us to party the night. Performance by Arya Kilabu Remix.
Can we give you?